อย่าซัดลงไปที่ดังแล้วนี่เวลามาแรปเขาให้มายืนทำไมมึงนั่งไงไอ้เกียร์ทำไมมึงนั่งเอาเฮ้ยขอโทษมึงเตี้ยไม่บอกกูก็ไม่ดูกูถึงว่ามึงนั่งอยู่นั่นเนี่ยกูบอกนะบอกนะฟังนะฟังนะจำเอาไว้ไอ้เฮียว่าอยู่ในเกมหมากรุกตัวเล็กที่สุดเขาเรียกว่าเบี้ย
อยากโดนทอเด็ดตบเดี๋ยวกูเป็นทอเด็ดให้เองอ่ะฟังนะโกหกโดนกูลั่นนะต้องตามอย่าคิดมาเทียบมึงเก่งแต่หยาบแต่คายหุบปากไอ้ควายแล้วอยู่เงียบๆมึงอย่านะอย่าระดับระดับนะกลับไปซะไอ้เหี้ยมึงใส่ห้าหกกูขาดแต่ของมึงอ่ะสี่เก้าแบบเรียบ
ตัวกระจอกไงตัวแจกตัวยอมตอนแหกตัวนอนมองมึงยังกลางมึงแค่ไอเด็กเมื่อวานที่ปากยังมองมึงเป็นราชาแค่ข้างสุดตีนมงกุฎบนหัวของมึงมันของปลอม
ควยมึงถอกยักเพิ่มหยาบเพิ่มถอยเริ่มกากเริ่มก่อยอ่อนยุ่งหรือหยาบแค่แกงกะโหลกกะลาที่กัดไม่ปล่อยจับกูเข้าใจมึงนะไอ้สัตว์ยุงเก่งแต่กัดมันไม่ได้เก่งต่อย เฮีย
อ่ะมองหน้าหรือว่ามึงน่ะคล่อง มองหน้ากูอะ สัตว์กวนตีนเดี๋ยวกูตบมึงด้วยบ้องพูดแต่หีควยแม่มึงเกิดในซ่องเหรอ
มองหน้าหรือว่ามึงนะคองเอ้ยมองหน้ากลัวมองหาพ่องเอ้ยกวนตีนเดี๋ยวกูเตะมึงด้วยน่องพูดแต่กัญชาเหล้ายาป้ามึงเกิดในบ้องเหรอ พวกกูมาแบบหมา
ว่ายังไงเด็กเป็ดฮะเล่นกีตาร์หรือว่าเบสฮะหญิงที่มึงเพิ่งไปเดทเดี๋ยวกูตามไปยัดให้หมดทั้งเขตอ่ะเดี๋ยวมึงจะรู้ว่ามึงเจอกับศัตรูที่ไม่คู่ที่ไม่ควรกูจะทำมึงสลวนตีด้วยซ่าแล้วด้วยตัวจะบุหรี่กับสักมวน
ว่ายังไงไอ้อ้วนฮะแต่ข้าวเหนียวหรือมะม่วงฮะกูก็ยังไม่เคยในใจว่านี่กินตู้มึงหรือว่ากินตู้เออเห็นว่ามึงเปิดร้านอาหารกูไม่อยากนี่จะท้องนี่จะร้องนี่จะนี่มันจะจามมันก็ต้องต้องเป็นสิทาน
อย่ามาทำเป็นเฟี้ยว เดี๋ยวก็ตบให้เยี่ยวลาดเลย มึงเป็นแหนมเหรอไอสัตว์เห็นเปรี้ยวมากเอาลูกตะกั่วไปเที่ยวบ้านไหมมึงอะเงียบเงียบๆมั่งคำมึงโคตรเสี่ยวไอสัตว์อย่าเสือกมาเที่ยวพร่ำ
หวัดดีไอ้เฮียเนมได้ข่าวว่าเปรี้ยวเนมเดี๋ยวกูตบดังเปี้ยงเองพวกมึงเยอะเอาสัตว์เดี๋ยวกูจะซัดไอ้เกลี้ยงเกมเลยทำมึงเดี้ยงเนมแล้วก็ผาไปเยี่ยมเมนทำมาแอกว่ามึงเป็นขุนโดยสถุนมึงเป็นแค่เบี้ยเนม
ลูกคอมึงเหมือนพี่ปี้เลยฟังแล้วโคตรจี้เส้น เมียมึงโดนกูปี้แบบว่าหีนี่เด้งเลยสายกูลั่นเช่นเคย มองหน้าดุฟัดหัวเป้งเลยปุ่มเดียวหงายท้องนอนเทงเต้งเลยแรปมาเป็นสิบปีเยี่ยโคตรทุเรศเลย
เมียมึงอยากเด้งไปเรียกพี่โจนินที แบบว่าเด้งเลย เดี๋ยวกูบัดหวดแม่งเลย แล้วผมมึงสั้นเช่นเคยผมเราแม่งสั้นเท่ากันเดี๋ยวกูบัดลั่นแม่งเลยเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว เจอกับมึงอ่ะไอ้เฮียมันอันธพาลอ่ะโย่โอเคโอเคโอเคอ้ออ้อโย่ โอ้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 
เฮ้ย งงดิกูเว้นช่องว่างให้หมาคอยกูว่าพวกมึงยังไม่เข้าใจกูก๊อปสไตล์ไอ้บอดบอย
เมียมึงเค็มปีเพราะมึงดกน้ำปลาก่อนเบิร์นไง กูด่ามึงเจ็บจนมึงต้องดามใจหีแม่มึงสกปรกกูเลยต้องลาดโซดาไฟอ่ะ หีแม่งฟองฟอด
ควรไปจำวัดอยู่มึงอย่าแอคเวอร์เดี๋ยวไลเซเบอร์ยัดตูดเลย แต่นี่คือเสียงของทอเด็ด อมหอนไปพี่สงสัยว่าพี่จะคอเจ็บนะ ก็บอกให้กินกินโฮแต่หัวมึงกลมดีนะเอามาตีแทนปิงปองนะ เออ อ๋อเขาเปิดอันติอันลือชื่อที่เมื่อก่อนเคยใช้ใช้ใช้ It was a long night ที่ long right เป็นอัตราเซลใจ It's your boy อัตรา right here พวกมึงเข้าใจไหมถ้ายังไม่ค่อยเก็ตกลับมาเอาแบบอัตราห้าลองใหม่ไม่ใช่แค่ทำตามจำรับให้ตรงลักษณะแต่เอามาปรับใช้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาสไตล์ที่ไม่หยุดเรียนรู้นั่นแหละคือสไตล์ที่ไม่อัดวัดราคาเปิดหูฟังไว้พวกนายนี่แหละสไตล์ของอัตตา